ผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่า สามัคคี วันนี้วันดีเชิญมารวมศรัทธา
วันเสาร์ที่ 28 และวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นี้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อหารายได้สร้างฐานพระองค์หลวงพ่อทันใจ บรมไตรโลกนาถ ณ วัดโคกสำโรง ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี กำหนดการในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา ตั้งกองผ้าป่าที่ศาลาการประเรียนวัดโคกสำโรง วันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 เวลา 9:19 น.ทำพิธีบวงสรวง เวลา 10 นาฬิกานำองค์หลวงพ่อทันใจไตรโลกนาถประดิษฐาน พร้อมเปิดเนตรโดยพระอาจารย์สุนทรปรีชากิจ พระอาจารย์แดง เจ้าวาดวัดเขาลังพัฒนา เวลา 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์เวลา 12 นาฬิกาทำการถวายผ้าป่าสามัคคี เป็นอันเสร็จพิธี ประธานฝ่ายสงฆ์พระครูสุนทรปรีชากิจ พระอาจารย์แดง วัดเขาลังพัฒนา ประธานฝ่ายคารวาสคุณอังคฉัตรเกิดลาภีพร้อมด้วยผู้ใหญ่ยงยุทธมั่นเจริญ และสบต.วีรยุทธจุนเหลา และคณะกรรมการวัดและชาวบ้านร่วมกันจัดงาน สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญร่วมอนุโมทนาบุญ โอนเข้าบัญชี วัดโคกสำโรง เลขที่บัญชี 1140 458 582 ธนาคารกรุงไทย หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระอาจารย์สายัน เจ้าวาดวัดโคกสำโรง โทร 092 330 4095 อย่าลืม บุญใหญ่กุศลแรง วันเสาร์ที่ 28 และวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 นี้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อหารายได้สร้างฐานพระองค์หลวงพ่อทันใจ บรมไตรโลกนาถ ณ วัดโคกสำโรง ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี แล้วมาพบกันนะครับ
ผ้าป่า สามัคคีเอาละว่าผ้าป่า สามัคคี วันนี้วันดีเชิญมารวมศรัทธา